สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZuvapitSnap อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราก็จะไป iceland กันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่สุวรรณภูมิตลอดเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง คือก็คิดไม่ออกนะคะ ว่าจะไปเริ่มต้นที่ไหนดี
จะไปหมอชิดไหมล่ะ ไปหมอชิดก็ไม่ถึงจ้า
แต่ก่อนที่เราจะไป iceland กันนะคะ แก้มฉันมีอะไรจะให้เธอ
อะไรหรอ อะไรอ่ะ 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 ใช้เงินสดหรอ อะไรอ่ะพี่ฟ้าอะไรอ่ะ บ้านพร้อมหนี้สินหรอหรืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ให้อะไรอ่ะ อะไร เป็น boarding pass ที่เธอทำเองเหรอ
ใช่
โอ้ยน่ารักนี่ นึกว่าแบงก์กงเต็ก
ไอ้นี่ทำบ้านเองนะ Happy birthday ล่วง่หน้านะจ๊ะ
นี ขอบคุณค่ะ
อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ
ก่อนเครื่องบินขึ้นและลงกรุณาติดอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่
เราจะใช้เวลา สิบเอ็ดชั่วโมงนะคะ ที่เดินทาง จากสุวรรณภูมิไปที่แฟ
Prior to take off and landing, please stow all seat components.
รงก์เฟิร์ตนะคะเยอรมนี เพื่อต่อเครื่องบินไปที่ไอ
ลง Open the window shade.
ซ์แลนด์นะคะ เย้ <laughs> เย้อะไรวะ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ กำลังรอต่อเที่ยวบินนะ ซึ่งว่าแล้วพี่ปั๊บ เราลงมาเกิน เราต้องขึ้นไปลงลงบันไดเลื่อนฝั่งนู้น
อ๋อ อ้าวเหรอ
หลังจากที่เมื่อกี้หลงไปชั้นใต้ดินซึ่งซึ่งเป็นที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ประเทศเขาก็สนุกดีนะคะ ผมไม่เคยมาเลย และนี่ก็แบบอยู่บน shuttle bus เขานะคะ ไฮโซ ฝุดฝุดเครื่องนี้ช่วยไม่ได้แล้วค่ะ เราก็ต้องใช้ผู้รู้ที่อยู่ทางด้านหลัง ตอนนี้อยู่ข้างนอกสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะ เราต้องมาต่อเครื่องที่นี่นะคะ ก็เลยออกมารับลมนิดนึง เพราะว่าอุดอุ้ยอยู่ในเครื่องมา สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะ อากาศดีมาก ตอนนี้ประมาณ สี่ องศานะคะทุกคน อ๋อเมื่อกี้จะเล่าให้ฟังว่าเป็นการเปลี่ยนเครื่องที่งงงมาก เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ้า <laughs> คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบเหมือนต้องเปลี่ยนชั้นเดินมาอีกนู่นนี่นั่นคือแบบไกลอ่ะหลายสิ่งมากเลยนะคะ คิดว่าจะไม่ได้ออกมาเสียแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราต่อเครื่องอีกทีนึงคือบ่ายสองโมงนะ ตอนนี้ก็แบบเยินชิลๆได้เลยนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตอีกทีนะ
อากาศดีอ่ะ
ต้องมาเที่ยวเยอรมันแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้วเราอยู่ในร้านมอนโดบาร์คาเฟ่อะไรสักอย่างนะคะเป็นภาษาเยอรมันนะ
ซึ่งคน
แล้วก็กำลังรออาหารมื้อแรกสำหรับทริปนี้นะคะ ซึ่งก็สั่งเป็นแบบพวกพิซซ่งพิซซ่าอะไรอย่างงี้ไปนะ ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ รับรถเรียบร้อยแล้ว พี่ปั๊บเป็นคนขับ ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือบูลากูนนะคะ ทุกคน หนาวมาก ตอนนี้มาถึงที่บูลากูนแล้วนะคะกำลังเดินเข้าไปนะ อยู่ด้านหลังเรานะคะ หนาวมาก หรือว่ามันเพิ่งมาถึงก็ไม่รู้แล้วร่างกายน่าจะยังปรับตัวไม่ไม่ทันนะคะ แล้วก็มืดแล้วตอนนี้หกโมงเย็นละ เออจะบอกว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับการเดินทางมาที่ iceland แล้วอะโอเค ไปดูกัน บูลากูน
อาทำไร
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แช่วนไปวนมานะคะกำลังหาบาร์ให้แก้มไปมาสก์หน้าอยู่นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าโบสถ์ที่เมืองเล็กเล็กยาวิกแล้วนะคะ ชื่อที่เนี่ยแต่ว่ามันอ่านยากนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตยจะใส่เป็นซับให้ดูข้างล่างแล้วกันนะคะ ว่าที่นี่คือเรียกว่าอะไรนะเผื่อเพื่อนๆจะตามรอยมาเที่ยวนะคะ ที่นี่มาถึงก็ต้องกินโยเกิร์ตนะคะ แก้มอันนี้ปะ
ใช่ที่เขาโฆษณา
จ่ายตังค์ให้ด้วย
จะไม่อยากกิน
ลองดีกว่า มันคือบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปค่ะ ตอนนี้เห็นไหมทุกคนหิมะตกด้วยอ่ะ ซึ่งจากที่เราไปเที่ยวมาแต่รู้สึกว่าสัตว์หรือว่าหมาแต่ละประเทศเนี่ยก็มีความแบบ
เออ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ ก็มีความนิสัยต่างกันแปลว่ามันขึ้นอยู่ที่คนเลี้ยงด้วย แล้วก็ขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศสภาพแวดล้อมด้วยอ่ะ เออแต่รู้สึกงั้นจริงๆนะ อย่างที่แบบไปเออดามซาร่าอินเดียเนาะ หมาที่นู่นก็จะ joy มาก joy แบบเดินมาหาเดินมาหา แต่เอาอะไรให้กินก็ไม่กินนะ แต่คือแบบเหมือนเดินอยากเดินมาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจริงๆ เดี๋ยวให้ดูภาพด้านหลัง
โชคดีนะโชคดีบ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้เราถึงน้ำตกแห่งแรกในทริปนี้แล้วนะคะ ก็คือน้ำตกน้ำตกอะไรจ๊ะ
นาฟอสซ่า
อันฟอสซา
ซึ่งน้ำตกเนี้ยเกิดจากการที่ภูเขาไฟระเบิด แล้วเกิดการทับถมกันไปเรื่อยๆ เป็นชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามของลาวานะคะน้ำเนี่ยน้ำตกปกติมันจะไหลจากข้างบนเนาะลงน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยเขาจะไหลออกจากหน้าผาสังเกตปะซึ่งตรงหน้าผามันมีช่อง ซึ่งก็เป็นน้ำตกที่มีความแปลกแตกต่างจากที่อื่นนะ โอ้โหเสียงแห่งความสุขริซอตโต้ มันออกเสียงว่าอะไรวะ แล้วก็ Fish of the day นะคะ
ไม่กลัวนะครับลืมไปว่าเมืองไทยดึกมาก โอ้ของเราน่าน่าจะดีมาก
รสชาติเบาๆ มากๆ ฝรั่งมากๆ กินเสร็จแล้วนะคะ มื้อนี้หมดไป สี่พัน บาทไทยนะ แต่ตอนเนี้ยหิมะตกหนักมาก ไม่รู้เห็นไหมอ่ะ เห็นปะ หิมะตกแบบ รุนแรงพอสมควรนะคะกำลังกลับโรงแรมไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ตกแล้วมันก็แบบเปียกเหมือนฝนตก ไปแล้วบ๊ายบาย อุ๊ย เป่าล่วง ตอนนี้เราถึงหมู่บ้านชาวประมงแล้วนะคะ สวยมาก มันเป็นเมืองท่านะคะ ใช่ปะ
ยังไง สวัสดีครับบ้านชาวประมง
ทุกคนก็รู้แค่ว่าหมู่บ้านชาวประมง โอ๊ย ปากแข็ง ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่น้ำตกฝั่งนู้นนะคะ แล้วเรากำลังจะข้ามลำธารกันทุกคน ทุกคนเราเจอแดดแล้วหลังจากที่เราอยู่ท่ามกลางพายุอะไรสักอย่างนะคะ เราเจอแดดแล้วแล้วก็พอเจอแดดแล้วก็จะเผยให้เห็นว่า มันมีความสวยงามมากดูดิ มันมีความตื่นเต้นน่ะเพราะว่าถ้าเกิดฟ้าเปิดเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้เจอแสงเหนือนะคะแต่อันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะเตยว่าระหว่างทางมันสวยมากแล้วถ้าเกิดเจอแสงเหนืออันนั้นก็คือเราได้โบนัสละกัน
กำไรกำไร
เออเขาได้ได้กำไรอะแหละเป็นว่าไปดูบรรยากาศรอบๆแบบเพลินๆไปกันนะจ๊ะ สวัสดีเช้าวันที่สามของการอยู่ที่ไอซ์แลนด์นะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปกินข้าวกัน แต่ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังคือโรงแรมที่นี่น่ารักมาก ชื่อ Air Hotel ไอ Iceland Air Hotel นะคะ อันนี้คือส่วนกลางของโรงแรมเขาตรงกลางจะมีบ่อน้ำร้อนนะคะ แล้วที่เตยลงว่าเตยเห็นแสงเหนือ คือเตยเห็นที่นี่นะ ตรงแบบเปิดประตูหลังห้องออกมา ก็เห็นเลยทุกคนคือแบบมันดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกคนตอนนี้เตยอยู่ระหว่างทางที่จะไปหาดทรายดำนะคะ แต่อยากให้ดูวิวข้างหลังสวยมาก มันเป็นทะเลสาบแล้วแบบสะท้อน กับขอบฟ้าเนาะ เนาะ โอ้ my god เนาะ เฮ้ย สวยมากเห็นไหม สวย สวยมาก สวยเกินกว่าจะพูดคำว่าสวย สวยแบบใช้คำว่าสวยได้สิ้นเปลือง สวยสุดๆไปเลย โอเคค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ ข้อมูลที่ประเทศนี้สำหรับเตยน้อยเหลือเกินนะ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกที่มันมีสายรุ้งพาดผ่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายดำกันแล้วนะคะทุกคน แดดแรงมากไม่ค่อยหนาวแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูกับมุมที่มาถึงแล้วก็ต้องถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ก็คือมุมโน้น ที่เป็นหินบะซอลนะคะ แปลกดีเหมือนกันนะ ธรรมชาติมันแบบอยู่ดีๆก็มีหินบะซอลที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นแท่งๆแบบตั้งขึ้นมาเป็นชั้นๆๆๆนะคะ ให้ดูคลื่นนะคะ คลื่นแรงมากเลย นี่ไงทุกคนวิวที่บอกไป คนแน่นเนืองไม่รู้จะไปแทรกตรงไหนดี แต่เราต้องสู้นะ เพราะว่าคนเขายังปีนขึ้นไปกันเลยอะ เราก็ต้องปีนบ้างไหมอะ ก็ควรปีนนะ ไหนๆมาถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน มุมนี้สวยมาก แต่คนเยอะมากเช่นกัน โหสุดๆ ตอนนี้เตยอยู่ที่จุดชมวิวของหมู่บ้านวิกนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่แบบจุดเช็คอินอีกแล้วนะ เพราะมีโบสถ์อันนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบ โบสถ์ที่ใครๆก็ต้องมาเช็คอิน แล้วก็วิวข้างหลังนู้นสวยมาก เหมือนแบบทะลุไปเห็น วิวเดียวกับ ทะเลทราย เอ้ยทะเลทรายวะ <laughs> มีวิวเดียวกับทะเลหาดสีดำอะนะ สวยมาก ถ่ายออกมาจะไม่สวย สะอึก ไม่ใช่สะอึกเลย ไปต่อดีกว่า
อยากกินพาสต้าฉันเห็นนะมันแต่มันไม่ อ่าสั่งตามนั้นฉันเปลี่ยน
วันนี้ฉันทานริบอายนะครับ ที่ คิดว่า เนื้อที่นี่น่าจะอร่อย
เธอเอาอันไหนเธอเอาโคโค่นัทใช่ไหม
ตั้งแต่ขับรถมาไม่เจอวัวเลยนะ เจอแต่แกะ
มีบ้างครับก็ก็จะจะอืม
อ๋องั้นเธอเอาอันนั้นฉันเอาอันนี้
เออลืมไปมีวิดีโอ
สำหรับร้านนี้นะคะ เราอยู่ที่ชื่อร้านอะไรนะพี่ปั๊บ
ร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะแก้ม
ซูดอ
มามาไม่
โอเค นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ ซึ่งความพิเศษของร้านนี้คือ มีพี่ที่เขาทำงานอยู่ที่นี่เป็นคนไทยด้วยชื่อพี่เม้ง
เม้ง
เจ้าของร้านที่นี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่นี่เลยมีอาหารไทยเช่นแกงเขียวหวานพะแนง
อืม และ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ ของเตยเป็นเมนูเป็นไก่
พี่ปาชิมแล้วไง
อกไก่กับมันฝรั่ง ซึ่งเป็นมันฝรั่งหวานๆทอดนะคะ อันนี้อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเมื่อกี้ชิมไม่แล้วอร่อยมาก
ไม่ผม
มาเรามากินอกไก่ อกไก่กับซอส
โหเนื้อขาวเชียว
อร่อย ไก่อร่อยนะคะอกอกไก่เขาจะจืดหน่อย
มีอะไรที่ ที่ชอบกินแต่ไม่ชอบจิ้มซอสไหม
แต่ซอสมัชรูมของเขาอะมันจะแบบมีความ
เนื้อย่าง
มันๆเค็มๆนะคะ แบบทำให้อาหารแบบดีขึ้นเยอะมาก
นี่ไงก็ไม่ต้องจิ้มนี่ก็อร่อย
อร่อยมาก
Take it right, right, like this. Yeah, I usually just answer for you if I don't get the answer I want.
ตอนนี้ต้องใส่เครื่องป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะ ก็คือต้องใส่หมวกแล้วก็ ตอนนี้อยู่ในถ้ำน้ำแข็งนะคะ คือความสวยงามเอาไว้ก่อน แล้วตอนนี้ต้องไม่หนาว เราต้องปลอดภัย เท้าเธอก็คือใส่โซ่ หัวก็ใส่หมวก มือก็ใส่ถุงมือนะคะ เพราะหนาวมาก และอีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ย น้ำแข็งเขาแบบเป็นฝุ่นเป็นอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากข้างบนเป็นพื้นดินที่ เป็นฝุ่น นะ หามุมถ่ายรูปกันอยู่
Listen to
แก้ม
จ๋า ถ้าเรากลัวเลื่อนให้เอาตูดลง ไม่ใช่หันหลัง
อ๋อ
So, night get that amazing blue all around.
อือฮึ
Another favorite.
ตอนนี้เราขึ้นมาจากถ้ำน้ำแข็งแล้วนะคะ คือข้างในอ่ะ ก็สวยดีนะ แต่ก็ มันก็เป็นฝุ่นๆนะเนาะ เพราะว่าข้างบนนี้มันเป็นภูเขาที่ยังแบบ เป็นฝุ่นๆอ่ะ อันนี้ก็คือฝุ่นเข้าตานะคะ แต่ก็สวยดีนะ แปลกดี ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวไทยนะคะทุกคน ก็มาจากกินข้าวนะ เป็นมื้อเย็นของ อะไรเหรอทำไมเงียบกันหมดเลยวะ
ให้เธอพูด
อ๋อ <laughs> ก็งงไหมเพื่อนเงียบ
กินแล้วนะ
ก็เป็นมื้อก่อนที่จะกลับไทยนะคะ
กินได้เลย
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารจะมีอะไรบ้าง ชิมนะคะ
แต่ร้อนมากนะ
ชิม โอเคครับ อืม
อืม
อร่อยมาก
ใช่อร่อย
ตรงนี้มันดูมีชีวิตเนาะ
อืมจริง
คนมันอยู่ยังไง
ทอดมัน
<laughs>
ขอบคุณข้าว เปลี่ยนมุมนิดนึง มีข้าวด้วยดีใจมากเลย หลังจากมื้อแรกที่กินนะ ก็ไม่ได้กินข้าวอีกเลย ไม่ได้กินข้าว
แล้วเราก็กินใส่
แต่เราก็
ใครก็ชอบ
พอบินเจ็ดโมงห้าสิบ เราต้องเข้าเกต
อะไรครับ กินมันเลยครับ
ชิมต้มยำกุ้งให้ดูนะคะ
อร่อยไหมคะผัด
เฮ้ยอร่อย
เห็นผักสวยๆแล้วดี
อะไรนะ
Check your email, thank you. Just in case they cancel that.
ร้อน ใครมา iceland แล้วแบบคิดถึงอาหารไทยนะคะ แนะนำครัวไทยนะทุกคนอยู่ใกล้ๆโบสถ์สวยๆค่ะทุกคนถนนเส้นเดียวกันเลย อยู่ข้างหน้าโบสถ์นะ หันหลังให้โบสถ์ปุ๊บเดินตรงมาเลยนะคะ ร้านอยู่ทางด้านขวามือ ไปกินแล้ว ทุกคนนี่คือแสงเหนือจากหน้าโรงแรมของเตย สุดยอด วันนี้คือค่า เค พี สูงมาก โอ้หนาวมาก ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว หมายถึงพี่ปั๊บอะไปแล้ว แต่ตั้งกล้องแล้วหนาวมากเลยอะลบสองอะทุกคน